รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ นี่ก็เริ่มจะกลับมาเย็นอีกแล้ว มิ้งก็เลยจัดข่าวร้อนมาให้ได้ดูกันซะเลย แต่ว่าข่าวจะร้อนขนาดไหน ไปดูกันค่ะ
มีข่าวว่าเลิกกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แต่คู่รักก้องเกรซก็ยังไม่เคยออกมาเคลียร์ชัดๆสักทีพอจ่อไมค์ถามหนุ่มก้องเจ้าตัวก็ปัดขอให้ฝ่ายหญิงออกมาตอบก่อน วันนี้สาวเกรซก็เลยขอนัดสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์แบบ clear cut ทุกประเด็น กับความรักที่เพิ่งจบไปในครั้งนี้ว่าสาเหตุมาจาก
ได้ค่ะ สาเหตุจริงๆเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะคะ ในส่วนที่เกรซสามารถที่จะตอบได้เนี่ยก็คือในส่วนของเวลาของตัวเกรซเองที่ตัวเองค่อนข้างจะทำงานหนัก ในวัยอายุแบบนี้ก็มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ นอกจากงานในวงการแล้วก็หลักๆที่บอกว่าเกรซหันมาทุ่มให้กับธุรกิจของตัวเองอันนี้เต็มที่เลย แล้วเกรซก็เรียนศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง anti aging มีสัมมนานะคะ แล้วก็จะบอกว่าเกรซกำลังเขียนหนังสือด้วยเป็น pocket book เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม แล้วก็เคล็ดลับการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงการไปสัมมนาในที่ต่างๆ แล้วก็รวมถึงเรื่องของครอบครัวด้วย ก็อาจจะต้องมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นค่ะ มือที่สามไม่มีแน่นอนค่ะ เรื่องพระเอกเจ็ดสีที่แบบว่ายิ่งเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเกรซเองเนี่ยถ่ายละครก็ไม่ได้ถ่าย งานช่องก็เออไม่ค่อยได้ไปช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มี
เลิกกันมานานหรือยัง
เลิกกันนานหรือยัง
สองเดือนค่ะ
นี่คือเลิกขาด
คุยคุยกันแล้วใช่ไหมครับ
แต่คุยกันได้คุยกันดีค่ะ
เรียกว่าจบสวย
จบดีค่ะ
ตอนนี้ยังคุยกันอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังมีได้คุยกันอยู่บ้างครั้งล่าสุดที่ถามในเรื่องของข่าวเนี่ยแหละค่ะ
ข่าวที่ออกมาเนาะบอกว่าพี่ก้องเมาแล้วไปพูดไป
เกรซว่าอันนั้นเนี่ยเป็นส่วนของพี่ก้องให้พี่ก้องตอบเองดีกว่าแต่สำหรับตัวเกรซที่มีโอกาสได้คุยกับเขาก็เขาก็ชี้แจงว่าไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นค่ะด้วยนิสัยจริงๆของเขาแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้เขาเองก็ค่อนข้างที่จะทำงานหนักก็ไม่มีในส่วนของการไปเมาหรือว่าไปเอ่ออาละวาดอะไรในสถานที่ที่มันเป็นสาธารณะอยู่แล้วค่ะข่าวที่เลิกกันดีๆมันก็คงจะไม่มีใครที่จะสนใจอะไรเงี้ย
จริงๆได้คุยกับพระเอกคนไหนพิเศษหรือเปล่าคะ
ไม่มีเลยค่ะเกรซเกรซไม่มีการสนิทกับใครเป็นพิเศษเลยค่ะยกเว้นว่าเออเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนั้นนะคะ
แฟนๆของคู่จิ้นไม้ออมเตรียมเฮกันได้เลยเพราะสาวออมสุชาบอกว่าจะกลับไปประกบคู่กับคู่ซีหนุ่มไมค์พิรัตน์แน่นอนเรียกว่าปีนี้แฟนๆได้จิ้นจิกหมอนแตกกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวกลับมาก็น่าจะถ่ายประมาณปลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อตอนนี้เดี๋ยวต้องรอผู้ใหญ่เขาออกมาแถลงข่าวอีกทีว่าจะเป็นชื่อเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแน่นอนก็มีโปรเจกต์กลับมาอีก
แม้จะเปิดตัวไปแล้วว่ากำลังคบหากับหนุ่มตานำเข้าชาวฝรั่งเศสชื่อว่าซีเรียลอยู่ แต่ก็ยังมีข่าวสร้างกระแสโจมตีสาวเปิ้ลว่าหนุ่มคนนั้นไม่มีตัวตนเป็นคนในมโนอะสาวเปิ้ลเลยขอ clear cut มาว่า
อืมคิดได้เนาะใครจะมีเวลาไปหลอกขนาดนั้นแล้วก็ อืมแบบเนี้ยแล้วไม่ต้องไม่ต้องหาผู้ชายมาหลอกหรอก <laughs> หาได้อะไรค่ะค่ะ
ต่อรูปภาพคู่กันเลยค่ะพี่เปิ้ล
เปิ้ลว่ามันเป็นความคิดของคนส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่เขายังไม่รู้จักเราถ้ารู้จักจริงๆจะรู้ว่าเปิ้ลเป็นคนค่อนข้างตรงๆแล้วก็ไม่หมกเม็ดอะไรอยู่แล้วมีอะไรก็ค่อนข้างตรงๆถ้าเผื่อเราไม่พามาเปิดหรือไม่ได้มีรูปให้ดูเลยเปิ้ลว่ามันอาจจะมีคำถามมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ
ข่าวเปิดก็เป็นข่าวนี้โกรธไหมคะพี่มีคนกล่าวหาเราตลอดเลย
ไม่หรอกค่ะก็ยังถือว่าเขาสนใจเราอยู่เนาะไม่ตัวเขาเองอยากมานะคะแต่ว่าติดเรื่องภาษาเพราะว่าเขาเป็นคนฝรั่งเศสแล้วเขาก็พูดฝรั่งเศสตลอดอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ไม่รู้ว่าถามอะไรเขาไปแล้วเดี๋ยวพูดสื่อออกไปไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็เป็นคนขี้อายกล้อง
แซ่บจี๊ดสีสวงหรือเปล่า ส่วนช่วงหน้ามิ้งบอกเลย มีแซ่บกว่านี้อีกนะ
ร่วมกระจายข่าวโดย น้ำผลไม้ผสมเนื้อส้มตราดีโดเพาชี
ใครที่กำลังรอโหวตดาวกระจายโพลจัดไปเลยค่ะ กับโจทย์อยากเห็นซุปตาคนไหน อยู่ในมาดของคุณครูสุดเนี้ยบ อืม จะโหวตใครดีนะ
คนเราจะโตมาได้ นอกจากจะมีคุณพ่อคุณแม่คอยอบรมเลี้ยงดูแล้ว ทุกคนต้องมีคุณครูผู้เป็นเรือจ้างคอยชี้แนะแนวทาง ให้วิชาความรู้ไว้เลี้ยงชีพ และดูแลตัวเอง ดาวกระจายโพลในสัปดาห์นี้ก็เลยขอให้เข้ากับวันครู ที่จะมาถึงในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ซะหน่อย กับธีมอยากเห็นซุปตาคนไหนอยู่ในมาดของคุณครูสุดเนี้ยบอ่ะอ่าต้องมาลุ้นกันว่าซุปตาชายหรือหญิงคนไหนที่ได้มาเป็นคุณครู จะทำให้น้องๆนักเรียนกลัวเกรงกันบ้าง แฟนๆรีบโหวตและคอมเมนต์กันมาเยอะๆกันที่ ไอ จี Polyplus จัดให้ผลคะแนนโหวตที่มากที่สุดและโดนใจเตรียมรอรับของรางวัลสุดพิเศษกันไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนิวชัยพลจุเลบุพานะครับ วันนี้จะพามาตะลุยกอง Club Friday ปีที่ ห้า นะครับซีซั่นที่ ห้า ตอนความรักกับความลับนะครับ ตอนนี้ก็มีผมนะครับ แล้วก็พี่วิลลี่ พี่หมิวนะครับ ความลับจะเป็นยังไง บรรยากาศกองจะเป็นยังไง ไปตามชมกันเลยครับ
ว้าว ได้พระเอกหนุ่มยิ้มหวาน นิวชัยพลมาเป็นเหยี่ยวข่าวพิเศษ พาบุกกองถ่าย Club Friday The Series ห้า ทั้งที คงทำเอาสาวๆใจละลายกันเป็นแถวเลยใช่ไหม แต่ขอบอกว่าซีรีส์นี้เรียกน้ำตา and ดราม่ากันกระจาย ในแบบฉบับความลับของเราสามคน ที่ได้นักแสดงคู่จิ้นตลอดกาล มิวลลิตาและวิลลี่แมคอินทอชมาประชันฝีมือกันอีกครั้ง
ก็จริงๆก็ตื่นเต้นคือผมก็ห่วงเหมือนกันว่าจะไม่ได้กลับมาเล่นกับหมิวอีก มันก็ดีใจเพราะว่าได้ร่วมงานกันอีกครั้งกับเพื่อนๆที่แบบว่าเคยทำงานกันมาเยอะมาก เราก็คงจะส่งสัญญาณออกไปในตลาดนะฮะให้เห็นว่าคู่จิ้นยุคนี้กับตอนสมัยก่อนมันเป็นยังไง
ดีใจค่ะได้เจอกันอีกเพราะไม่ได้เจอกันมานานคือเรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องเครียดแต่เขาเป็นคนทำให้กองสนุกสนานมากเลยเป็นคนทำให้บรรยากาศดีเพราะว่าบางทีถ้าเราไปอยู่กับบทโดยที่เราไม่ผ่อนคลายเลยมันจะยิ่งแย่นะแต่ทุกครั้งที่มีเขาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ มีพี่วิลลี่เนี่ยสบายเลย
เขาจะทำให้ความทุกข์ระทมในฉากเลย
ลืมไปหมดเลยลืมบทลืมทุกอย่างหมดเลย
เนาะ
อ่ะอ่ะสองรุ่นพี่คู่จิ้นประกบคู่กันแล้วชิลแบบเนี้ยคงช่วยให้รุ่นน้องอย่างหนุ่มนิวหายกดดันแอนโล่งใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
นี่เลยครับสนุกสนานครับแล้วมามากองถ้าเกิดมีพี่วิลลี่อย่างที่พี่หมิวบอกก็จะ สนุกสนานยิ่งขึ้นเวลาพักกองเวลาไหนก็จะคลายเครียดได้
สมมติชีวิตรักครอบครัวจริงมีความลับนี้จะทำไงคะ
ตายครับ รับประกันได้ว่าฆาตกรต่อเนื่องอ่ะแน่ๆ
ก็ความลับของเราสามคนนะคะ สนุกทุกตอนพลาดไม่ได้เลยสักตอน ติดตามชมค่ะ
เรียกว่ากระแสตอบรับดีเวอร์เวอร์จนต้องจัดคอนเสิร์ต The Parade and Friends Restage อีกครั้งตามคำเรียกร้อง แต่กลับมาเปิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ วงดนตรีคุณภาพแห่งตำนานวง The Parade เป่า comeback แบบเดี่ยวๆ แต่ว่ามีคู่หูดูโอรุ่นใหญ่อย่างแม่เมาแม่แดง มาร่วมแจมบนเวทีแบบแซ่บเวอร์อีกด้วย
เอ่อเราจะมีหลายคนนะครับ โดยเฉพาะเอ่อสาวอีกหนึ่งท่านนะครับ นั่นคือพี่ปุ๊อัญชรีนะครับจงคดีกิจ แล้วก็สาวอีกสองสาวก็คือคุณแหม่มคุณปุ้มนะครับเอ่อส่วนคุณแอมไม่มาเราจะมีแต่ลำโพง <laughs> สาวสาวสาวมาก็มีสองสอง
ใช่ครับ
สองสาวนี้
ครับนี่คือฝั่งสุภาพสตรีนะครับ แล้วเราก็ยังมีแขกรับเชิญที่เป็นน้องๆ รุ่นฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังโด่งดังมากๆในประเทศไทยของเรานะครับ นั่นก็คือแชมป์จาก The Voice นะครับปีล่าสุดนะครับน้องหนุ่มนะครับ ก็จะมาโชว์กันบนเวทีจะมี featuring กับพวกเรา มีน้องนนท์ซึ่งเป็นแชมป์ เอ เอฟปีแรก
อืม
วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราเวลาบ่ายสามโมงที่ Impact Arena เมืองทองธานี
ทำไมถึงจัดสามโมง
เวลาบ่ายสามโมง
ถึงจะคิวแน่นเพราะว่าติดคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองกับวง The Parade แต่ว่าพี่จิ๊บวสุยังขอแบ่งคิวให้กับรุ่นพี่ที่คลั่งไคล้นักร้องระดับโลกเอลวิส เพรสลีย์พี่ตีจิรศักดิ์ที่จะเปิดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปี กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Elvis and Me ตีจิรศักดิ์ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ณศาลาเฉลิมกรุงแหมๆแบ่งคิวมาร่วมงานแถลงข่าวแล้วพี่จิ๊บก็ยังแบ่งเวลามาตอบคำถามเรื่องรักที่ว่า return รักกับสาวหนิมซะด้วย
เรา return กันในลักษณะของพี่น้องที่สวยงามมากๆ ก็มีการ ส่งข่าวส่งคราวถามทุกสุขนะครับพูดคุยกันเรื่องงานนะครับ ซึ่งอันนี้ผมถือว่า มันเป็น ช่วงที่ ดีที่สุดแล้ว ก็อย่างคุณจ๊ะจ๋าเมื่อ <coughs> ปีที่แล้วเรามีโอกาสได้ทำงาน ร่วมกัน สนิทสนมกันในช่วงที่ The Palace ออกทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศ แต่ว่าโอกาสที่จะไป ทัวร์คอนเสิร์ตไปพบกันที่ต่างจังหวัด เหมือนที่เกิดขึ้นมา หลายๆ ครั้งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยถ้าไม่มีงานตรงนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีโอกาสอย่างนั้นเกิดขึ้นอย่างที่เรียนไว้ว่าไม่ได้ไม่ได้มีนอกรอบ
อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามิ้นจัดข่าวเด็ดให้อีกเซตแน่นอน ที่จะไปสู่ขอพี่เกลแล้วล่ะค่ะ
คบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปีแล้วสำหรับคู่ของหนุ่มแมนการินและสาวเกลเวทกา ที่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้หนุ่มแมนบอกกับดาวกระจายว่าตั้งใจเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ฝั่งสาวเกลเพื่อเตรียมทำพิธีหมั้นแล้วจ้า อ้าวหิว
ครับก็จริงๆแล้วนะครับน้องเกลบอกว่าเอ่อกำลังเก็บตังค์มาขอพี่แมนนะครับผมเราจะเปลี่ยนเทรนด์นิดนึงคือเขาบอกเกลบอกว่าผู้ชายมีน้อยใช้สอยประหยัดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนให้ผู้หญิงมาขอมั่งแต่ผมถามเกลว่าเกลเก็บเงินได้เท่าไหร่ละเกลก็นั่งนับนั่งนับพี่แมนเกลยังได้ไม่เยอะเลยอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปขอเองแล้วกันนะครับก็คิดว่าปีนี้นะครับน่าจะไปขอแล้วนะครับผมแล้วก็คิดว่าจะมีข่าวดี
ก็ประมาณอีกไม่กี่เดือนอาจจะได้ข่าวดี
เดือนนี้ครับได้ข่าวดีครับ
มินก็คิดนะ ว่าถึงช่วงนี้ทีไรจะมีประเด็นไหนมาให้แซวกันบ้างนะ อะไรเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ไปดูความน่ารักชวนอมยิ้มของซุปตาตัวน้อยน้องณดา ที่ออกงานกับคุณแม่กบทีไร การแต่งกายก็เป๊ะเวอร์คล้ายกันทุกครั้ง แต่แม่ครั้งนี้สงสัยอากาศจะร้อนเกินไปณดาก็เลยอารมณ์บอใจแบบน่ารักน่ารักแบบเนี้ย ด้านครอบครัวปัทวีการพ่อมอสและแม่เกมก็มาพร้อมกับน้องสโหนลูกสาวตัวน้อยเหมือนกัน แต่ที่ต่างคงจะเป็นเรื่องอารมณ์ เพราะถึงแม้จะร้อนแต่สโหนก็ยิ้มสู้กล้องเวอร์
ก็เธอนั้นน่ารักเกินเกินจะทนเกินที่จะไม่สนเราใจไรเหตุผลล้นทุกทีที่เจอเล่นเงาเพ้อเสน่ห์เธอเกินห้ามใจ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก ที แอนด์ ที เครื่องประดับจาก Miss Kitty แล้วพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงรสแซ่บที่ดาวกระจายอีกนะคะ สวัสดีค่ะ